อ่างเก็บน้ำบางพระ เส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม และสดชื่นยามเช้าๆ สถานที่ที่ หลายๆคน มาพักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกาย พาครอบครัวมาท่องเที่ยว เหมาะมาก เส้นทางสวยงาม สีสันวันสีเขียววันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ เราสี่คนปั่นจักรยาน ฝ่าสายฝนที่มันโปรยปลาย ลงเม็ดบางๆ มาด้วยกัน เรียกว่า คนรักปั่นคนรักสุขภาพ เคมีตรงกันเรามาจอยกัน ในวันฝนโปรยปลาย สดชื่นมากๆ นี่คือบรรยากาศยามเช้าที่พวกเราได้สัมผัสอยู่เป็นประจำช่วงหกนาฬิกากับสิบเก้านาที เพลิดเพลินเพลิดเพลินสร้างสุขไปด้วยกัน รูปแบบของการดูแลสุขภาพ ให้แข็งแรง จิตใจเบิกบาน ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย นะ ไม่ว่ารูปแบบของการปั่นก็ดีวิ่งก็ดีเดินก็ดี นะครับหรือว่าเตะ ฟุตบอลเล่นกีฬา ก็ดีนะครับ เพื่อ สุขภาพของตัวเราเอง อยากให้ทุกท่าน แบ่งเวลาออกกำลังกายดูแลสุขภาพ นะครับ เพื่ออายุที่ยืนยาวนะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บนะครับอย่าลืมออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันนะครับ